สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนจ้า มาเด้อจ้า มากินข้าวแลงนำกันมื้อนี้ มีก้อยขมจ้า ก้อยเนื้อ ก้อยเนื้อขมๆ ผักเต็มถาดเลยจ้า ผักก็มีทั้งผักซื้อแล้วก็ผักเก็บเอาในสวนเด้อจ้า นี่จ้ะ ขออนุญาตพ่อแม่ทุกพี่พ่อแม่พี่น้องทุกคน เอ่อ ไผที่บ่กินดิบเด้อจ้า โดนๆจังกินดอกจ้าก้อยเนื้อ มากินนำกันเด้อจ้า ข้าวแลงจ้า มีข้าวเหนียวนำ ข้าวเหนียวหมูสามชั้นทอด กรอบนอกนุ่มในจ้า เอเว่นสวัสดีครับกันนะ เอเว่นสวัสดีครับ <laughs> มาแล้วจ้า มากินนำกันจ้า มีลูกโดดนำจ้า ลูกโดด ผักแพรว มีผักหลายอย่างจ้า แตง แตงกวา มีถั่ว มีใบบัวบก <laughs> มือผี <laughs> มือแม่นาค <laughs> อืม แซ่บๆจ้าทุกคนมาด้วยจ้า ก้อยขม อืม แซ่บ แซ่บ ขออนุญาตกินก้อยดิบด้วยจ้ามื้อนี้ <laughs> อืม ผักแพรวจ้ะ ถ้าได้ยอดบักกอกกับยอดผักกระเดาอ่อนนี่แซ่บคักขนาดเลยนะเนาะ สามีนั่งเบิ่งบอลอยู่พุ่นค่ะพี่น้อง กินข้าวกับลูก สามีบอกว่าถ้ามื้อใดย่างเข้าบ้านมาบ่ได้กินอาหารไทยนี่คือแสดงว่าเขาผิดบ้านนะจ๊ะ เพราะว่าตั้งแต่รู้จักกันมา ตั้งแต่มื้อแรกจนปัจจุบันนี่ก็ สิบแปดปีแล้วจ้ะ รู้จักกัน สิบแปดปี ก็กินอาหารแบบนี้มาตลอดเลยจ้ะ กินอาหารไทย อาหารอีสานมาตลอด จนสามีบอกว่า ถ้ามื้อใดเลิกงานย่างเข้าบ้านมาเปิดประตูบ้านเข้ามาแล้วบ่ได้กินอ่ะเอ้า Not too much. <laughs> Slowly, okay? อย่ากินคำใหญ่ Small, okay? If it's too big, you can't chew, darling. มันเคี้ยวไม่ได้นะถ้ามันใหญ่เกิน โอเค
Mum, I think when when you said about the big part, like you said if it if it big then I can't chew.
Huh? Yeah, if it's too big เนี่ย you don't put too much. You put little bit. Mommy say if you put too much, you cannot chew. <laughs> Hmm? Yeah, small. กินข้าวคำใหญ่ลูกชายพี่น้องอุ้ยติดคอตกใจเขาติดคออีกเป็น <laughs> ลืมเลยว่าฮอดไสแล้วเนาะมื้อเมื่อกี้เนี่ยอืมอืมทำชิ้นเล็กๆนะอืมชิ้นใหญ่เกินไม่ได้ กัดเล็กๆเออใบก่อนเว้าถึงสามีนะจ๊ะแต่ว่าถ้ามื้อใดเพิ่นเปิดประตูบ้านเข้ามาหลังเลิกงานถ้าบ่ได้กินอาหารไทยนี่คือว่า
How the match today?
เข้าผิดบ้านแล้วพี่น้อง
Dad,
Darling.
Dad, Arsenal won.
Yeah, they have, haven't they, honey bunny?
<laughs>
We got they are.
ตั้งแต่รู้จักกันมาจนมีลูกสองคนบ่เคยทะเลาะกันเรื่องอาหารจ้ะแต่จะทะเลาะกันเรื่องอื่น เรื่องเล็กๆน้อยๆ <laughs> วันจันทร์ก็สิได้ไปทำงานแล้วจ้าทุกคน ดีใจหลาย แต่ว่ายังบ่รู้เลยว่าสิเป็นจั่งใดครั้งแรกที่สิได้ไปทำงานจ้า
That's the away end.
Oh.
See how small it is? That's all you got.
Small ground, isn't it?
Yeah, yeah, it's tiny.
Same same Brentford own playground.
It's, it's half the size.
Really?
This is really small.
มื้อนี้สามีเพิ่นพาลูกชายอีกคนไป เบิ่งบอลค่ะพี่
They get a thousand tickets for that ground, that's it.
น้อง อืม
Only a thousand, eh?
อืม
What are we gonna do, baby?
ไปเบิ่งฟุตบอลเพิ่งกลับมาตอนหกโมงแลงจ้ะ
Was. I'm still waiting for their breakfast then.
หืม
Was.
It's been like ten minutes.
อืม ten minutes แล้ว
It's been ten minutes and it feels like an hour.
อื ม Yeah, the time gone very quick. เวลาเร็วขนาดแล้วจ้ะมึงเอเวนบอกว่าวิดีโอมามีอันสิบนาทีแล้วเพิ่นว่า เวลาเร็วคักอืมอิ่มแล้วเหรอลูวิส Have you finished, Louis?
Nearly.
อืมวันจันทร์สิไปทำงาน จัดเสื้อผ้าจ้ะพี่น้อง เก็บเสื้อผ้า จัดเสื้อผ้า แยกเสื้อผ้า แขวนเสื้อผ้า ถ้าเพิ่นจ้างเฮ็ดหยังก็สิเฮ็ดจ้า
There's a Brentford match on now.
อืมถ้าเพิ่นจ้างทำความสะอาดก็สิเฮ็ด
I'm full now.
โอเค ตอนนี้ลูกยังปิดเทอมอยู่ เพิ่นให้เอาลูกไปนำได้จ้ะ เพิ่นให้เอาลูกไปนำเอาไอ้เบ้นไปนำได้ ส่วนลูกลูกชายอีกคนหนึ่งอายุสิบสี่แล้วเขาดูแลตัวเองได้จ้ะเขาอยู่บ้าน ถือว่าโชคดีไปจ้า แต่ยังบ่รู้ว่าเพิ่นสิจ้างอาทิตย์ละจักมื้อแล้วก็จักชั่วโมง อืมอิ่มแล้วเด้อบาดนี้พี่น้อง กินข้าวเหนียวอิ่มแล้วจ้ะ ผักหลายอย่างบ่รู้สิกินอันใดแน่บัดนี้ <laughs>
Ducks ahead for want some
เป็นหยังเนาะคุณสามีกองแกงกองแกงอยู่ไสเนาะบัดนี้ หิวข้าวแห้งจ้ะพี่น้อง ทุกคน ตอนเที่ยงไม่ได้กินข้าว เก็บกวาดบ้านทำความสะอาดบ้านทำความสะอาดห้องลูก ลืมเวลา เวลาเดินเร็วเร็วจ้ะหน้าร้อนแต่ว่าพอถึงหน้าหนาว เวลาเดินช้าเพราะว่าหน้าหนาวเนี่ย กลางคืนสิ ตอนช่วงกลางคืนนี่สิสิสิยาวกว่ากลางวันนะจ๊ะเพราะว่า นาฬิกา นาฬิกาสิเดินถอยหลังหนึ่งชั่วโมงเนาะจ้ะช่วงหน้าหนาว กลางคืนก็เลยจะยาวกว่ากลางเว็น กลางเว็นนี่สิมีแค่บ่กี่ชั่วโมง อืม อิ่ม กินจนสิหมดเลยจ้ะ เหลือแค่นี้จ้ะพี่น้อง <laughs> อิ่มแล้วจ้ะทุกคน ขออนุญาตจบคลิปแค่นี้ก่อนนะจ้าทุกคน ขอบคุณ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะจ้า ที่เข้ามารับชมคลิปแล้วก็กดติดตามให้ อืม กินแบบบ่พักเบรกเลยจ้ะบ่กินน้ำเลย <laughs> น้ำอยู่ไสบ่นี่ ต้องขอบคุณทุกคนหลายๆเด้อจ้า ที่เข้ามารับชมคลิปแล้วก็ชมคลิปแล้วก็กดติดตามให้เด้อจ้า ถ้า ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้า ถ้าใครบ่มักหรือบ่บ่ถูกใจก็ กดผ่านเลื่อนผ่านได้เด้อจ้าบ่ว่ากันเนาะ ทำคลิปทำ YouTube หรือว่าทำทำเอ่อเพจอีหยังต่างๆ มันก็มีทั้งคนชอบแล้วก็คนบ่ชอบเนาะจ้า ถ้าผู้ใดบ่ชอบเฮาก็บังคับเพิ่นบ่ได้เนาะ มีทั้งคนที่ติดตามแล้วก็บ่ติดตามบางคนเพิ่นติดตามแล้วบ่ถูกใจเพิ่นเพิ่นก็ ยกเลิกติดตามเนาะจ้า เฮาก็พยายามทำให้ดีที่สุด แล้วก็ เป็นตัวของตัวเองเด้อจ้าขออนุญาต ขอบคุณหลายๆจ้า เอาไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่เลยจ้า สวัสดีจ้า